วิ่งตามออกมานู่นครับจากชายหญ้าผักบุ้งนะครับ นี่ครับ Hunter V6 ครับ เต็มคำเลยครับตัวนี้ลงคอครับ ปลดยากนิดนึงครับ เนื้อยางมันนุ่มครับ กัดแล้วมันเกินเลยครับ นี่ครับ Hunter V6 ฝากติดตามผลงานด้วยครับ หาหมายดีๆแล้วตีไส้ครับ มีตัวไม่พลาดครับ Hunter V6 ครับตีขึ้นไปนู่นครับ ชายป่าเนี่ยดงผักบุ้ง มีตัวไม่รอดครับ ฝากด้วยครับนะ Hunter V6 ครับปลาช่อนไซส์สวยครับ